สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ช่องน้องแก้มใสอีกแล้ววันนี้เราก็จะไปไหนกันนะ
บ้านต้นโพงพวกเราจะมาขี่รถซาเล้งกัน
เหมือนตอนนั้นแต่เราไม่เห็นรถซาเล้งกันไงที่หนูจับอะ
ไปเลย อ่ะ
เอาน้องใครไม่ได้เขาแล้ว แม่ขึ้นมาเลย
แล้วแม่บีนั่งตรงไหน
นี่นั่งตรงนี้ไง
แม่บีต้องนั่งตรงนู้นถ้าจะได้ถ่ายได้ ใช่ไหม
ฮะ
ไอ้มานั่งกับพ่อเนี่ยให้แก้มนั่งตรง
ไม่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 บินนะตรงนี้ก็ได้ อ้าว
นี่ถ่ายเต็มบ้องหน้าเลย
ทำสินะ ทำกูดักกับภาษานะ
เข้าไปได้อะลุกดิ เอ๊ะ อันนี้เหรอ นี่เหรอ พ่อ
ใช่ไหมเห็นไหม
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ได้
มันเอียง มันเอียงอ่ะทุกคน มันเอียง อ้าวหัวมาดิ
เย็นไหม
ไม่ได้หรอกเราพ่อเราขอเรา
ไม้เซลฟี่
ไหนล่ะ
โอ้
ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ
นี่ไงที่เรามาเล่นสนามเด็กเล่นกันอ่ะ
นะ
เราเรียนที่หนูเล่นไปแล้วหนูอ่ะ
ไปทางไหนอะ
ลงมาเลย ทำไมรถมันใส่
นี่ไงสนามเด็กเล่น
ตลกดิวะ เฮ้ยไม่มีไม่มีเวียนหัวเนี่ยจะบอก รถมัน
อะไร
รถมันใส่ไปใส่มาเนี่ย เหมือนมัน เหมือนมันจะเข้าข้างทางเลย
ว่าโทรศัพท์ตกมากกว่า
อ๋อ โอ้เดี๋ยวเราจะขับรถผ่านบ้านแม่แหววแล้วนะ
นี่ไง
บ้านแม่แหววอยู่ทางไหนเนาะ
เนี่ยเราก็ลงตรงนี้ เนี่ยเราไปบ้านบ้าน บ้านบ้านเล็กอ่ะ บ้าน
ว่าไม่น่าจะไม่อยู่ ไม่
แม่
พี่น้อง
โอ้ยมีปวดแค่ให้จะได้ดิ ฮะไม่เอาไม้เซลฟี่มาล่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไอ้เธอนี่
เฮ้ยรถดับรถดับเพลิงมารถดับเพลิงมา รถดับเพลิงมารถดับเพลิงมา
ผมไหน
รถดับเพลิงตามเรามาแล้วเหรอ
กาเต้
เออ ไอ้ดูหน้าสิ
ไปสวัสดีทุกคน
ดูหน้าดิดูหน้า
ไอ้บัวบัวบัว
แล้วก็เลี้ยวทางไหน
เดี๋ยว
เนี่ยน่าเป็นคนขับรถเนี่ยเนี่ย
เออ
ไอ้น่าใส่แว่น
อ่า
แม่ดูหน้าขับรถ
เล่าเยอะ
อี
ไอเห็นไหมเนี่ยไอ ไม่เห็นแต่น้องไง
แม่ดูหน้าขับรถ
ไอมันก็ถือไม่เป็นนะ
เดี๋ยว
เออ อ้าวเน่า เน่าหันหน้ามาหาพี่ไอดิ
แล้วก็เรียกไปไกล
เย้ วันนี้หนูกับเน่าใส่เสื้อเหมือนกัน
ๆเนี่ย
แมวมีขาย
ตากล้อง ตากล้องถ่ายภาพ
ตาเต้ ตาเต้
รู้แล้วว่าทำไมคลิปมันตัด
โอเค
รถสั่นนี่
ทุกคนดูตรงนี้ถ้าตกลงมาตก
เด็กแว่นเด็กแว่น
เย้ กาติกา กาเต้ ไกลไกล อันนี้เราขับรถกัน ไป เฮ้ยมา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 ตั้งมาตั้งมาดิ มาตั้งมา อ่า อ่า มาตั้งมาอย่างเร็วเลยเมียว ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวมาไอ้ขาวก็อย่างดีได้ขาวลุงงอกงักงักเลย ไอ้ขาวมาก็ดีเนาะไอ้ขาวจะได้ไม่กัดกันเลยอ่ะ เออถ้าพี่ถ้าพี่ให้ ถ้าอยากเลี้ยงหมาพันธุ์พิทบูนะพาพิทบูมาเลย
เราต้องยกมือใส่มันอ่ะ
กัด ยกมือใส่อย่างนี้ ไป
หมาไล่หมาไล่ยังไงนะ
มามาแล้ว ยังไม่อยากเร็วเลยเลย
รถพ่อก็เอียงไปเอียงมาแม่ก็เวียนหัววะ โอ้ยตกข้างทางแล้ว ตกข้างทางแล้วแล้ว
ข้างทางอ่ะหนูตกอ่ะ ไม่ไม่กลัวตก
มีนามีนาสนุกไหมมีนา มีนาบ๊ายบายหน่อยมีนา เออ
ถ้าถ้าใครได้นั่งตรงนี้มันจะได้ขับรถด้วย
อ๋อถ้าใครได้นั่งตรงนี้นะคะหรือโหมีเก้าอี้ วี ไอ พี ด้วย ไหมมีเก้าอี้
ได้
วี ไอ พี โอ้ สนุกเหรอลูกสนุกไหม ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงบ้านย่าติ๋มแล้วจะไปเที่ยวบ้านย่าติ๋ม เด็กๆไม่ยอมขี่รถยนต์อยากขี่ซาเล้งเนี่ยเด็กในเมืองอยากขี่ซาเล้งนะคะทุกคนนะดูซะ ขี่ซาเล้งนะคะพี่นาสนุกไหมลูก สนุกโอ้โหลมพัดเย็นเลยไม่มีแดดด้วย เยี่ยมมากเลยแก้ม
เย็นสบายมากเลย
เอาเย็นสบายมากเลย
มาเล่เล่เพราะว่าตอนนี้ลมมาตอนเย็นไง
นี่นะคะ เดือนเมษาต้นไม้ต้นหญ้าก็จะแห้งแล้งหน่อยนะคะเพราะฝนไม่ค่อยตก
ป่า ถ้าหมาไล่มามันก็จะหมดเลยนะ หมาวิ่งมาอย่างหมด
เออหมาเมื่อกี้นะมันขับ มันวิ่งไล่ไวเนาะ
ไวมาก
ไม่มีกลัวมันจะงับขานะ
ตัวเล็กอะมันตัวเล็กมันไม่ตัวใหญ่แค่มันตัวใหญ่ มันตัวกลางๆอ่ะไม่ใหญ่แค่มันเท่าเท่า เขาอ่ะ
อ้าวอ้าวมีรถแซงด้วยเมื่อกี้
แต่มันเล็กกว่าไอ้ขาว
มีรถแซงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว
ขาวตัวสูงกว่าไอ้ขาวอยู่มาตั้งสิบปี ว่า
โอ้รถเขาก็จะว่ามันไปทางไหนกันเนาะ โอ้ยมีเถียงนาน้อย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ใกล้ถึงแล้วอันนี้เขาเรียกว่าบ้านต้นธงนะคะบ้านต้นธง หมู่บ้านที่เด็กๆอยู่เขาเรียกว่าหมู่บ้านแม่ปุ
ไม่ได้ค่ะแต่
อุ้ยมี เด็กๆสนุกใหญ่เลยเด็ก
ตรงไปเลยเปล่า
ใช่ค่ะ ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีค่ะถึงบ้านย่านี่นี่ค่ะเข้าซอยค่ะเข้าซอยตรงนี้
แล้ว
เข้าซอยค่ะเข้าซอย
โอ้คอเล็กมาก
เออค่อยๆไป
อ่า
และถึงปากซอยก็เลี้ยวขวา
ดีกว่าเหรอ
ว้าวใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วเหรอคะ มีนาไม่พูดไม่จาเลยมีนาน่ะ
มีนามีนานั่งเสร็จมีนานั่งขับรถอยู่นั่งขับรถ
เหรอมีนามีเก้าอี้เป็นของตัวเองใช่ไหม
เลี้ยวขวาเหรอ
ใช่ แล้ว
เออมีเก้าอี้เป็นของตัวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ถ้าใครนั่งตรงนี้ก็จะขี่ก็จะขับรถได้ตรงนี้คือที่ขับรถ
เหรอ เลี้ยวขวานะคะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไปอีกไปอีกตรงไปอีก ใกล้รั้วสีขาวๆอ่ะ ที่มีป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ไกลมากเลยนะเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวนะป้ายเหลืองๆเนี่ยเออเข้าไปในบ้านเขานะ
เลี้ยวเข้าไป เลี้ยว
เลยได้ไงเขียว
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นถึงแล้วถึงบ้านย่าแล้ว <laughs> ถึงบ้านย่าแล้ว <laughs> โอ้ยย่าจำไม่ได้เนี่ยย่าจำไม่ได้นะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอะไรมาฝากเอาอะไรมาฝากฮะ
เอาเด็กๆสวัสดีครับย่าก่อน
ค่ะไหน ฮะสวัสดีค่ะฮะ
โอเคเด็กๆจบคลิปเร็วถึงบ้านย่าแล้วจบคลิปกัน
ขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย